ครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน ผมเคยได้ยินชาวกัมพูชาคนหนึ่ง ซึ่งทำงานในไทยมาหลายปี พูดกับผมเบาๆว่า แผ่นดินของพวกเรา ถูกคำสาปตั้งแต่ยังไม่ทันเกิด ประโยคนี้ฟังดูน่าเวทนา แต่เต็มไปด้วยอะไรบางอย่าง ที่ติดอยู่ในใจผมมาจนทุกวันนี้ ในวัฒนธรรมของชาวกัมพูชา รวมทั้งคนไทย อีสาน ยังมีความเชื่อบางอย่างที่ฝังแน่น ว่าถ้ามีผู้ใดหักหลังแผ่นดิน หรือทรยศคนดี ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ ขุนศึก หรือพระผู้ทรงศีลคำสาปจะถูกปลดปล่อยออกมา และมันจะฝังรากลึกอยู่กับแผ่นดินนั้น ไม่ยอมไปไหนง่ายๆ บางตำนานพูดถึงนักบวชที่ถูกสังหารด้วยความระแวง บางเรื่องเล่าว่าขุนศึกขายชาติ จับมือกับศัตรูเพื่อแย่งชิงอำนาจ บางความเชื่อก็กล่าวว่า กษัตริย์เองคือผู้ลงโทษผู้ซื่อสัตย์จนวิญญาณของแผ่นดินกลายเป็นความพิโรธ และทั้งหมดนั้นคือเงาเบื้องหลังของเมืองโบราณแห่งหนึ่ง ที่วันนี้เหลือเพียงซาก ฝุ่น และความเชื่อที่ยังไม่ตาย ที่นั่นคือละแวก อดีตเมืองหลวงที่เคยรุ่งเรืองที่สุดของเขมร แต่วันนี้กลับถูกคนบางกลุ่มกล่าวขานว่า เป็นแผ่นดินที่ยังไม่พ้นจากคำสาป เรื่องนี้ไม่ใช่ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ แต่คือสิ่งที่ผู้คนยังเล่าขาน ปากต่อปาก และกลายเป็นตำนานที่ยังไม่เคยถูกลืม คำสาปเขมร คำสาปล่มสลายแห่งละแวก
บางดินแดนบนโลก แม้กาลเวลาผ่านไปหลายร้อยปี ก็ไม่อาจฟื้นคืนความเจริญดั่งวันวาน ทั้งที่เคยเปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรม ศิลปะ มรดกอันล้ำค่า หนึ่งในนั้นคือ แผ่นดินเขมร ที่บางคนร่ำลือว่า ยังคงตกอยู่ภายใต้คำสาปแห่งการทรยศ ที่บ่มเพาะบนผืนดินอันเก่าแก่แห่งนี้ เสียงดนตรีแปรเปลี่ยน ภาพโบราณสถานเมืองละแวกค่อยๆเผยตัวออกมา เหนือแม่น้ำตะเลสาบ เมืองละแวกคือเมืองหลวงที่ฟื้นขึ้นหลังอาณาจักรอังกอร์สลาย ช่วงเวลานั้น ศตวรรษที่ สิบห้า ถึง สิบหก คือยุคทองครั้งสุดท้ายของกัมพูชา ที่นี่กลายเป็นศูนย์กลางการค้า ติดต่อกับจีน สยาม ยวน ร่องรอยศิลปะ พระพุทธศาสนา และนักบวชผู้ทรงอิทธิพล ส่งเสริมให้ละแวกเป็นทั้งดินแดนศรัทธาและอำนาจ ณ จุดสูงสุดของละแวก พระเจ้าสุริโยวรมัน ผู้นำอันเกรียงไกร ขุนศึกกล้าแกร่ง และนักบวชผู้ศรัทธา แบ่งกันถือดุลอำนาจในราชสำนัก แต่ใต้ความรุ่งเรือง เงาแห่งการหักหลังก็เริ่มก่อตัวขึ้น ตำนานเก่าแก่ของชาวละแวก เล่าขานถึงเหตุการณ์มืดมิดหนึ่ง พระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่ง เฝ้าระแวงว่าขุนศึกและนักบวชจะสมคบคิดล้มราชบัลลังก์ เมื่อความหวาดระแวงกินใจ พระองค์จึงสั่งจับขุนศึกและนักบวชมาประหารอย่างลับๆ โดยหารู้ไม่ว่า คนในกลุ่มขุนศึกนั้นมีเครือญาติที่ภักดีอยู่ด้วย ชะตากรรมอันโหดร้ายถูกกำกับด้วยความหวาดกลัว นักบวชคนหนึ่งก่อนจะสิ้นใจ เปล่งวาจาสาปแช่งดังก้องว่า แผ่นดินนี้จะไม่วันเจริญ จนกว่าเลือดของผู้ทรยศจะหลั่งไหลดังสายน้ำชำระจนหมด หากยังมีเชื้อสายของผู้หักหลัง เขมรจะล่มสลายทุกครา เมื่อใฝ่ฝันจะยิ่งใหญ่ แล้วแล้วขุนศึกบางคนที่รอดชีวิต กลับกลายเป็นผู้ทรยศเสียเอง จับมือกับต่างชาติ ทั้งสยามและยวน นำทัพอริเข้าเหยียบย่ำกรุงละแวก ตำนานว่านี่คือการขายชาติครั้งแรกของเขมร เงาของคำสาปเริ่มปกคลุม ไม่นานละแวกก็ถูกทำลายซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยเฉพาะในยุคสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา กองทัพไทยเข้ายึดเมือง ขุนนางและเจ้าเมืองถูกจับไปเป็นองค์ประกัน ละแวก เมื่อวานคือมหานคร วันนี้กลายเป็นเมืองร้าง ผู้คนเขมรจำนวนมาก ต้องอพยพหนีภัย และเริ่มก่อร่างสร้างเมืองหลวงใหม่ที่พนมเปญ มองย้อนกลับจากปัจจุบัน ทุกครั้งที่กัมพูชาพยายามจะก้าวหน้าขึ้นที ก็มักจะพบกับอุปสรรคทางการเมือง การทุจริต ยากจนไม่รู้จบ คนเขมรจำนวนไม่น้อย โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ เริ่มตั้งคำถามว่า หรือแท้จริง คือคำสาปแห่งการทรยศในอดีต ที่ยังคงผูกมัดกัมพูชาอยู่มาจนถึงวันนี้
พระราชวังเขมรโบราณ ตั้งตระหง่าน เงียบงันท่ามกลางซากปรักหักพังของวันวาน ทว่า หากขยับสายตามองข้ามกาลเวลา ภาพปราสาทหินค่อยๆเลือนหาย ถูกแทนที่ด้วยโรงงานร้างสลิมเครอะ และบนหน้าจอโทรทัศน์ก็มีภาพนักการเมืองเขมรตระกูลหุ่น ซึ่งครองอำนาจในเขมรอย่างเบ็ดเสร็จ และเอาลูกหลานของตนเองเสวยสุข ทั้งที่ประชาชนในประเทศนั้นล้วนยากจน คำสาปนี่ไม่ใช่เพียงแค่ถ้อยคำในตำนานหรือบันทึกเก่าแก่อีกต่อไป หลายคนว่าเส้นทางของการกดขี่ โกงกิน แบ่งฝักฝ่าย หรือแม้แต่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขมรแดงซึ่งฆ่าคนฉลาดของเขมรไปหมดประเทศ ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในสมัยโบราณ หากแต่ยังดำเนินต่อมาในประวัติศาสตร์ปัจจุบันอย่างเลือดเย็น ไม่ว่าจะยุคเขมรแดง หรือในเวทีการเมืองทุกวันนี้ ซึ่งประชาชนในเขมรยังคงรับสื่อให้รัฐบาลเขมรสั่งให้เชื่อเท่านั้น ประเทศเขมรในปัจจุบันไม่สามารถพึ่งตนเองและยืนด้วยตนเองไม่ได้ จึงเป็นปมที่ต้องคิดว่า ไทยเวียดนามเอาวัฒนธรรมของตนไป นักมูเตลูทั้งไทยและเขมร บางสำนักถึงกับย้ำว่าคำสาปนี้ยังไม่หมดอายุ กรรมเก่าจากบรรพบุรุษยังรอวันสะสาง พิธีกรรมบูชาเทพผี หรือพิธีปลดปล่อยเพิ่งจะระบาดในยุคใหม่กำลังแทรกซึมอยู่ทุกชั้นชน ไม่ใช่แค่ชานวัดหรือบ้านป่า เพราะเชื่อกันว่า ความมืดจากอดีตยังคงชี้นำโชคชะตาปัจจุบัน และว่ากันว่าคำสาปจะจบสิ้นก็ต่อเมื่อมีคนรุ่นใหม่มาแบกรับกรรมแทนบรรพชนอย่างแท้จริง ภาพวังโบราณ ภาพโรงงานร้าง ภาพนักการเมืองในข่าว คือเส้นประสานของอดีตปัจจุบันที่คำว่าคำสาปแขวนอยู่กลางอากาศ แล้วคุณล่ะ เชื่อไหมว่าคำสาปจะส่งผลข้ามกาลเวลา คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่า เหตุใดดินแดนบางแห่งจึงไม่เจริญรุ่งเรืองเสียที มันใช่เพราะทรัพยากรแผ่นดิน หรือเป็นเพราะกรรมของผู้คน และหากคำสาปเหล่านี้ถูกปลดออกได้จริง คุณคิดว่าเขมรจะกลับมาเป็นอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ ได้อีกครั้งหรือไม่ ก็คอมเมนต์ในคลิปได้ คลิปนี้เป็นเพียงบทสัมภาษณ์ของคนบางกลุ่ม ซึ่งทำงานในไทยมาจนถึงปัจจุบัน